สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการที่นี่มอค่ะ วันนี้นำทุกท่านมาติดตามนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆในรั้วมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีของเราค่ะ แล้วก็ร่วมชื่นชมแสดงความยินดีนะคะสำหรับรางวัล Green Office ระดับ Platinum นะคะ ซึ่งวันนี้เราอยู่ที่คณะวิทยาการสื่อสารมอปัตตานีค่ะร่วมพูดคุยกันถึงการดำเนินงานและการขับเคลื่อนนะคะว่าเพราะอะไรทำให้คณะวิทยาการสื่อสารมอปัตตานีได้รับรางวัล Green Office ระดับ Platinum ค่ะ วันนี้อยู่กับทั้งสามท่านที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้แต่ละท่านได้ช่วยแนะนำตัวเองก่อนนะคะ เชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์ชนกพลวรรณนะคะ เป็นหัวหน้าสำนักงานบริหารคณะค่ะ
อ่าค่ะ หรือว่าเรียกพี่พี่พิมพ์นะคะอ่าอีกท่านหนึ่งเชิญค่ะ
เรียกพี่พิมพ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมอุสมานตาเล็กนะครับอ่าจะเป็นเจ้าที่อาคารจะดูแลรับผิดชอบหมวดสามเป็นหลักครับ
ค่ะ อ่าหมวดสามค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งค่ะ
ครับผมก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ ผมทวีศักดิ์มานเมาะครับเอ่อเป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะวิทยาการสื่อสารนะครับ ก็หลักๆในส่วนของ Green Office ผมจะดูแลในส่วนของหมวดสี่นะครับ เรื่องของการจัดการของเสียครับ
ค่ะ ดังนั้นแต่ละหมวดก็จะมีการดำเนินงานขับเคลื่อนนะคะ แต่ว่าภาพรวม ของคณะวิทยาการสื่อสารอาจจะต้อง ถามพี่พิมพ์ก่อนเลยนะคะว่าเรามีการดำเนินการขับเคลื่อนอย่างไรจนมาถึงวันนี้ที่ได้รับรางวัลระดับแพลทินัมคะ
ค่ะ สำหรับคณะวิทยาการสื่อสารนะคะ เราเริ่มทำ Green Office เนื่องจากว่าตอนก่อนหน้านี้ค่ะ ก่อนที่จะได้รางวัลเนี่ยค่ะ เราก็มีการทำงานหรือว่าการสร้างจิตสำนึกให้กับบุคลากรของเราเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
ในเรื่องของการจัดการขยะ
อืม
ในเรื่องเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ในปี เท่าที่จำได้นะคะ ปี ห้าแปด ค่ะ เราก็เริ่มมีการนำขยะมาขายนะคะ
ค่ะ อืม
มีการแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนสิ่งของที่เหลือใช้นะคะ
ค่ะ
เราก็ดำเนินการมาเรื่อยๆ เป็นการปลูกฝังแบบให้ให้ซึมซับไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
แล้วก็ในปี หกสามนะคะ หกสามเนี่ยค่ะ มหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะ วิทยาเขตปัตตานีค่ะ ก็คือประกาศให้เป็นวิทยาเขตสีเขียวใช่ไหมคะ
อ่าค่ะปีหกสาม
Campus
ค่ะ Green Campus นะคะ
อ่า Green Campus ค่ะ
แล้วก็คณะวิทยาการสื่อสารก็ตอบรับที่จะเข้าร่วมการ
อืม
เข้าสู่สำนักงานสีเขียว
ตอนนั้นเป็นคณะแรกๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่เป็นคณะแรกและคณะเดียวของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ
อืม อ่าตอนนั้นค่ะ
เข้าเป็นประกาศเข้าสู่สำนักงานสีเขียว เราก็เริ่มทำ
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าในปี หกสาม เนี่ยค่ะ มันเป็นช่วงของโควิดนะคะ การดำเนินงานเนี่ยค่ะ
อืม
เรื่องของการ เก็บหลักฐาน เรื่องของการทำงาน การดำเนินงานต่างๆเนี่ยค่ะ
อืม
เนื่องจากมันมีมันมีอะไรนะ เกณฑ์ใช่ไหมคะ เราก็ต้องดำเนินการให้เป็นไปตามเกณฑ์เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันค่อนข้างจะยากเนื่องจากเป็นโควิดช่วงนั้นนะคะ
อืม อ๋อช่วงใช่ปีหกสามค่ะ
เราก็เลย เราก็เลยทำเท่าที่ทำได้นะคะ เราในปี หกสาม เนี่ยค่ะ เมื่อเราประกาศว่าเราทำเนาะ มีการตรวจประเมินปรากฏว่าเราได้เหรียญทองแดง
อืม ค่ะ อ่า ตอนนั้นคือปีแรกที่ทำค่ะ
ค่ะ ใช่ปีแรกค่ะ ปี หกสาม ค่ะ และได้เหรียญทองแดง
อืม
แล้วก็มันก็ทำ เนื่องจากว่ามันจะต้องอยู่ สาม ปีใช่ไหมคะ เราก็
ค่ะ
ทำมาเรื่อยๆ โดยสองท่านเนี่ยค่ะ ก็เป็นกำลังหลักนะคะ
อืม
ให้เราทำไปเรื่อยๆ ขับเคลื่อนไปเรื่อยๆ แล้วปี หกหก
ปี
ปี
ค่ะ
หกหก
หกก่อน
หกหก
อ่า หกหกไล่มาค่ะ
เราก็มาต่อเป็น เราก็ได้เป็นเหรียญทองค่ะใช่ค่ะ
เหรียญทองในปีหกหกนะคะ
ปี หกหก เหรียญทอง
อืม
หลังจากได้เหรียญทองมาแล้วเนี่ยค่ะ ในปี หกแปด เนี่ยค่ะ เราก็จะต่ออีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะ แต่เนื่องจากมันมีเกณฑ์ใหม่นะคะเราก็เลย
อืม อ่า
เราก็เลยเข้า เอ่อ เข้าประกวดในระดับ แพลทินัม นะคะ
ค่ะ
เราก็ดำเนินการต่อเนื่องมา แต่เนื่องจากว่ามันต้องเกิด Impact ที่มันเห็นชัดเจน เพื่อจะเข้าสู่
อืม
แพลทินัม ให้ ให้ให้ไม่
ค่ะ
ไม่มีความกังขาค่ะว่า
อืม
เราได้มาเนื่องจากอะไร
ค่ะ
ตั้งแต่ปีหก ตั้งแต่ปี หกหก มาเราก็ดำเนินการมาเรื่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ เอ่อ ที่บอกว่าไร้ข้อคำถามไร้ความกังขา เพราะว่าระดับแพลทินัมนี่ก็คือสุดกว่าเหรียญทองอีกนะคะ แสดงว่ามันจะต้องเกิด Impact อะไร แล้วก็จะต้อง เอ่อ ดำเนินการขับเคลื่อนมาอย่างต่อเนื่องอย่างที่ได้ พี่พิมพ์ได้เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ปี หกสาม ที่เราได้ประกาศตัวเข้าร่วมนะคะ ในนามที่ เอ่อ มหาวิทยาลัยของเราก็มีนโยบายเรื่อง Green Office เราก็ประกาศตัวเป็นคณะแรกเลยตอนนั้นนะคะเข้ามาแล้วก็
ค่ะใช่ค่ะ
เอ่อ ดำเนินการขับเคลื่อนตามเกณฑ์ทุกอย่างก็ได้มา ในระดับเหรียญทองแดงก่อนในตอนนั้น
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ขยับมาปี หกหก ก็ทำต่อเนื่องมาเป็นเหรียญทอง
ค่ะ
นะคะ ปี หก หกแปด
แปด
อ่า หกแปด
แปด
เป็นระดับแพลทินัม ทีนี้ในส่วนของเนื้อหารายละเอียดของการขับเคลื่อนที่มีความต่อเนื่อง แล้วก็เอ่อมันเห็นผลเชิงประจักษ์อย่างไรบ้าง มันมีกระบวนการเอ่อสร้างการมีส่วนร่วม หรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรภายในคณะของเราที่นำมาสู่รางวัลระดับแพลทินัมในครั้งนี้ ไปที่คุณอุสมาน
อ่าอุสมานก็ได้ค่ะ
ในส่วนของการ ดำเนินงานเพื่อให้เรามีวัฒนธรรมขององค์กรที่เป็นสำนักงานสีเขียวอย่างต่อเนื่อง สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราค่อยๆปรับตัว
ค่ะ
ค่อยๆปรับตัวเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป ให้คนในองค์กรเรารู้สึกว่าไม่ได้ถูกบังคับ
อ่า
นะ ให้เขาได้เข้าใจว่าการทำสำนักงานสีเขียวเนี่ยมันดีกับตัวเองยังไง
ค่ะ
ดีกับองค์กรยังไง แล้วก็ดีกับโลกยังไง อันนี้คือคือคือเมื่อเราทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปเขาก็จะรู้สึกทำเป็นนิสัย
ค่ะ เป็นนิสัยเป็นเหมือนกับส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของการทำงานของเราในองค์กรของเรา
ใช่ฮะ ใช่ ครับ อีกส่วนหนึ่งที่ที่เราพยายามทำทีมงานพยายามทำก็คือการสร้างสภาพแวดล้อม
ค่ะ
ให้เป็นสำนักงานสีเขียว
อ่า
เราพยายามปรับปรุงทุกเรื่องที่เราเห็นสิ่งสำคัญก็คือเป็นการ
ค่ะ
ที่เราจะต้องรู้จักสังเกตบางทีเราสร้างมาตรการหรือสร้างแนวทางอะไรมาเราจะต้องสังเกต
อืม ค่ะ
ว่ามีอะไรที่ต้องปรับปรุงมีอะไรที่ทำให้มันง่ายขึ้น
อา
สนุกที่จะสังเกตแล้วก็ขยันที่จะปรับปรุงครับทีนี้ก็เราก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆทำให้การดำเนินงานของทีมงานรู้สึกสนุกแล้วก็มีความสุขกับการปรับปรุงฮะตรงนี้ก็
ค่ะ อืม อา ค่ะ
ก็เลยได้รับความร่วมมือจากบุคลากรเพราะเขาไม่ได้รู้สึกว่า
ค่ะ
เขาลำบากครับ
อาต้องฝืน ต้องทำนะ แต่มัน มันเหมือนกับว่ามีมาตรการที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ เริ่มต้นปรับเปลี่ยนที่ตัวเรา แล้วแรก ๆ มันมี เอ่อ ความฝืนไหม เหมือนว่ามันอาจจะมีจุดที่ติดขัดอะไรไหมคะ เรามีการแก้ปัญหาอย่างไรบ้าง
อย่างที่บอกว่าเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปเราเราเห็นผลลัพธ์ที่เราอยากได้อยู่แล้วแต่เราจะไม่ไม่ไม่
อืม ค่ะ
ไม่ใช้ การเปลี่ยนแปลงในครั้งเดียวเราจะค่อยๆปรับ ทีละนิดทีละหน่อยฮะจนจนผู้
ค่ะ
ที่อยู่ในองค์กรเรา ค่อยๆปรับตัวไปตอนนี้หลายๆคนก็เริ่มรู้สึก
อา
เขินที่จะถือขวดน้ำเข้ามาที่จะถือขยะเข้ามา
<laughs> ค่ะ
เพื่อสภาพแวดล้อมมันเอื้อตรงนี้แล้วเราก็จะปรับเปลี่ยนไปโดยเป็นนิสัยเป็นปกติธรรมชาติ
ค่ะ อา
ขอขออนุญาตเสริมของคุณอุสมานตรงตรงส่วนนี้นะครับเอ่อก็คือองค์กรของเราเนี่ยเรามีหลักในตอนทำ
ค่ะ อา ค่ะ
Green Office ของเราส่วนหนึ่งก็คือว่าถ้าสิ่งไหนที่มันฝืนกับ สิ่งที่เราเป็นอยู่มากจนเกินไปเนี่ยเรา
ค่ะ
เราเราเราไม่พยายามจะไปปรับปรุงตรงนั้นมากนะครับเราเราพยายามที่จะมองว่าเอ่อให้มันสอดคล้องกับวิถีชีวิตของเราวิถีชีวิตการทำงานของเรานะครับเอ่อเหมือนเหมือนขอยกตัวอย่างเรื่องของ
อืม อืม อาตัวอย่างเช่น
เอ่อคณะของเราเนี่ยณตอนนี้นะครับคือเราเราในเรื่องของถ้าหากมีการจัดเบรกหรือว่ามีการเลี้ยงอาหารอะไรเนี่ย
อา
จะไม่มีการที่ลักษณะมาเป็นอาหารเป็นกล่องเป็นกล่องแบบนี้แล้วนะครับเป็นแบบ
เป็นอา
คือจะจัดอาหารในลักษณะที่แบบใช้จานที่ใช้ใช้จานที่เราสามารถล้างทำความสะอาดได้ใช้แก้วทำความสะอาดได้คือแทบจะไม่มีขยะตรงนี้เลย
ค่ะ อืม อืม
ในช่วงแรกๆเหมือนที่พี่ปุยผู้ดำเนินรายการได้สอบถามเนี่ยก็อาจจะมีความขัดขัดเขินเขินอยู่บ้างแต่ว่าเราใช้กระบวนการวิธีการที่หนึ่งก็คืออำนวยความสะดวก
ค่ะ อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นการเตรียมจานช้อนอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ช่วงแรกๆก็อาจจะมีแบบ แบบติดขัดกันนิดนึงอ่าไม่ค่อย
ไม่ค่อยสะดวกบ้าง เพราะว่าอาจเราจะมีความคุ้นชินในแบบเดิมนะคะ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าเมื่อพอเราทำไปสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งบุคลากรของทั้งองค์กรเนี่ยก็จะเห็นถึงประโยชน์อย่างที่คุณอุสมานแจ้งก็คือว่าเฮ้ยเราจะไม่มีขยะออกมาเลยนะเรา
ค่ะ อืม ลดขยะ ประโยประโยชน์คือลดขยะ
อ่าลดขยะออกไปเลย
การจัดการขยะได้เยอะเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็หลังจากจัดกิจกรรมเนี่ยเราก็จะพยายามจะประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนในองค์กรเห็นว่าเฮ้ยที่เราจัดครั้งนี้เนี่ยเราไม่มีขยะที่จะต้องทิ้งออกสู่ภายนอกเลยนะเราจะมีเศษอาหารที่เอาไปทำปุ๋ยเอาไปทำอะไรได้นี่กี่กิโลกี่กิโลอะไรแบบนี้ซึ่งสิ่งเหล่านี้เอ่อนอกนอกจากที่ว่ามันจะเป็นไปตามวิถีชีวิตของเขาแล้วนะครับเสร็จแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
มันทำให้เขารู้สึกว่ามันเห็นประโยชน์ต่อตัวเขาเองประโยชน์ต่อองค์กรประโยชน์ต่อโลกทีเนี้ยมันก็เลยเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแบบค่อยเป็นค่อยไปอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม อ่าและทุกคนก็ให้ความร่วมมือ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าแสดงว่าการมองเห็นประโยชน์ร่วมกันที่คณะจะได้รับนะ อย่าง อย่างเช่นยกตัวอย่างคือลดขยะลดการจัดการปัญหาขยะไปได้
ใช่ครับ
แล้วก็ทุกคนก็ เอ่อ เหมือนกับถ้าเราเตรียมภาชนะอะไรส่วนตัวของเรา พวกแก้วน้ำ เอ่อ กระบอกน้ำ หรือว่าจานชามอะไรที่เราทานแล้วก็เก็บล้างนะคะ
ใช่ครับ
มันก็ลด
พฤติกรรมของของบุคลากรในองค์กรก็จะเปลี่ยนไปสิ่งหนึ่งที่ประทับใจมากคืออาจารย์ที่คณะเนี่ยมาบอกมาบอกว่า
อืม ค่ะ อ่า
เนี่ย เวลาพี่มาประชุมเนี่ยนะ พี่ไม่กล้าพี่ไม่กล้าถือขวดน้ำพลาสติกเข้ามาเลยนะพี่แบบพี่แบบ
พี่ต้องเตรียม <laughs> อ๋อ ค่ะ
ไม่กล้าถือขวดน้ำด้วย
ไม่ไม่กล้าถือถือขวดน้ำด้วยพี่ต้องเอาน้ำพี่ต้องเอาน้ำใส่
คือแบบว่ารู้สึกว่าเราแปลกไปเลยใช่ไหมแตกต่าง
เออใส่ขวดใส่ใส่กระบอกน้ำอะไรมาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เราเราส่วนนี้ก็เออเราเราก็เออเราก็รู้สึกดีใจเนาะที่แบบเพราะว่าเออมันมันเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะครับสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะ
อ่า ค่ะ
ให้บุคลากรในองค์กรเห็นก็คือว่าแม้ว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งเล็กๆนะครับการไม่
ค่ะ
ลดขยะอะไรพวกนี้แต่จริงๆแล้วคือมันก็เหมือนสิ่งเล็กๆที่มัน กระทบไปสู่
อ่าสร้างผลที่ยิ่งใหญ่
สร้างผลที่ยิ่งใหญ่อย่างเงี้ยครับลักษณะนี้ครับก็จะทำให้เขาสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้ครับ
อืม ค่ะ อ่า ดังนั้น
ขออนุญาตเพิ่มนะคะ
อ่าเสริมเติม
เพิ่มนะคะ ก็คือว่านอกจากว่าบุคลากรเราแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อย่างที่พี่เคแนะนำแนะว่าอาจารย์นะคะ ที่จะเข้าประชุมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังส่งต่อไปถึงนักศึกษาด้วย
อ่
ใช่ครับ
นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเวลาอาจารย์จัดกิจกรรม
าอันนี้สำคัญ
มีการเลี้ยงอาหารเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นกรีนทั้งหมด
อ่า
นะคะ อย่างเช่นอาหารค่ะ
ตัวอย่าง
ตัวอย่างที่เอามาทำเนี่ยค่ะ อาหารที่เอามาทำเนี่ยก็จะเป็นอาหารที่ เอ่อเป็นขยะให้น้อยที่สุด
ค่ะ
พลาสติกนี่อาจจะอาจจะไม่ไม่มีค่ะ
อ่า no plastic เลยอืม
แล้วก็ภาชนะภาชนะนี่ก็คือย่อยสลายได้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องพวกแก้วน้ำค่ะ
อ่า
ก็อาจารย์ก็จะเอ่อบอกเด็กไว้เลยให้นำแก้วน้ำมาเองอะไรประมาณนี้คือจะส่งต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
กิจกรรมเด็กเมื่อเด็กรับทราบเนี่ยค่ะเขาก็จะซึมซับนะคะเขาก็จะไปคุยกันต่อพูดกันต่อว่าควรจะเป็นอย่างนี้อะไรประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
มัน
ค่ะ
อืม
กลายเป็นวัฒนธรรมการจัดกิจกรรมของนักศึกษาคณะวิทยาสื่อสารไป
ใช่ใช่ ใช่
อ่า
แล้วครับว่า
ค่ะ
เอ้ยถ้าคุณจัดกิจกรรมเนี่ยคุณต้องพาแก้วน้ำมาเองนะ
ควรควรจะคำนึง
ค่ะ
เออคุณต้องพาแก้วน้ำมาเองนะ
ตรงนี้เลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ ก็แสดงว่าน่าจะเป็นตัวชี้วัดและสะท้อนได้ดีถึง Impact หรือว่าผลจากการที่เราได้เริ่มขับเคลื่อน
ใช่
แสดงว่ามันลงลึกไปในอยู่ เอ่อ สำนึกของเรานะคะ ที่นอกจาก เอ่อ สร้างการมีส่วนร่วมแล้ว ทุกคนก็เริ่มตระหนักว่าจากจุดเล็กๆที่เราเริ่มต้นทำ แล้วก็เป็นพลังส่งต่อนะคะ ทั้งปรับเปลี่ยนทั้งในเชิงของ เอ่อ ทั้งบุคลากรอาจารย์นักศึกษาร่วมด้วย แล้วก็ทีมผู้บริหารก็ตระหนักให้ความสำคัญในจุดนี้ด้วย มันก็เลยเป็นพลังขับเคลื่อนองค์กร แล้วก็เป็นต้นแบบที่สามารถจะมาเรียนรู้มาศึกษาได้ว่าระดับแพลทินัมเนี่ยมันมีกระบวนการที่ทำมาตั้งแต่แรกเริ่มนะจนถึงปัจจุบัน แล้วก็จะขับเคลื่อนต่อเดินหน้าต่อ คือรางวัลนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่การันตีรับรองว่าเราได้ทำตามเกณฑ์ในการประเมินมาทุกอย่างแล้ว
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่น่าจะเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นรางวัลจริงๆก็คือเอ่อทุกคนทุกในภายในคณะของเรานะคะ แล้วก็กลายเป็นเอกลักษณ์เป็นวัฒนธรรมองค์กรอย่างที่น้องเคบอกว่า คณะวิทยาการสื่อสารไปที่ไหนอาจจะไม่เฉพาะในคณะของเราเพียงอย่างเดียวนะไปอยู่ในกิจกรรมกลุ่มไหนเราก็จะพกพาสิ่งเหล่านี้นะคะในความเป็นวัฒนธรรมองค์กรของคณะวิทยาการสื่อสารติดตัวไปด้วยก็จะไม่เอ่อไม่มีใครถือพลาสติกแน่นอนถือขวดพลาสติกไปแน่นอน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเออเออเราจะต้องเออ เหมือนกับสำนึกของเราอะนะก็จะบอกตัวเราว่าเออเราก็จะทำทุกที่แล้วก็ถ้าชาววิทยาเขตปัตตานีของเราในทุกคณะได้เริ่มขับเคลื่อนซึ่งเชื่อว่าตอนนี้ก็มีทั้งหลายคณะแล้วก็ในส่วนของมหาวิทยาลัยของเราที่ได้ขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนแล้วที่เราจะสามารถบอกกับทุกคนได้ว่ามอปัตตานีของเราได้ทำเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องแล้วก็จริงจังที่จะขับเคลื่อนกันต่อนะคะนอกจากเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วก็ยังมีส่วนสำคัญที่เป็นตัวการันตีสำหรับรางวัลของ Green Office ในระดับทั้งเหรียญทองแล้วก็ระดับแพลตินัมต่อไปด้วย
ได้รับรางวัลนะฮะการผ่านเกณฑ์การประเมินนะฮะสำนักงานสีเขียวในระดับ แพลตินัมนะครับซึ่งเป็นระดับสูงสุดของสำนักงานสีเขียวนะครับที่เป็นมาตรฐานนะฮะของกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมนะครับผมซึ่งคณะวิทยาการสื่อสารของเราก็ถือว่าเป็นคณะที่เริ่มดำเนินการเกี่ยวกับสำนักงานสีเขียวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะฮะซึ่งก็ สอดคล้องนะฮะกับนโยบายของมหาวิทยาลัยนะฮะในยุคนั้นตั้งแต่ที่ หลายๆหน่วยงานยังไม่รู้จักสำนักงานสีเขียวนะครับทางทีมผู้บริหารในยุคนั้นนะครับจริงๆแล้ว นำทีมโดยท่านดรสัมพันธ์คงมากนะครับซึ่งท่านเป็น ผู้บริหารอยู่ในยุคนั้นก็เล็งเห็นนะฮะว่าการดำเนินงานสำนักงานสีเขียวเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์นะฮะในเรื่องของการพัฒนาองค์กรนะฮะโดยเฉพาะการจัดการเรื่องของสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยนะครับ ในการทำงานนะครับในหลากหลายมิตินะครับซึ่ง ความสำเร็จใน ในยุคนั้นนะครับจริงๆเราต่อเนื่องมา หลากหลาย ชุดผู้บริหารนะฮะซึ่งเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งของการดำเนินงานของสำนักงานสีเขียวของคณะ วิทยาการสื่อสารนะฮะที่มีความต่อเนื่องในเชิงนโยบายนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราจะย้อนไปก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับการเกิดขึ้นของคณะเนี่ยนะครับผมก็ ผู้บริหารตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะฮะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอดนะฮะตั้งแต่เรื่องของการ มีมีกิจกรรมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมการลดขยะนะครับ การปลูกต้นไม้บริเวณโดยรอบคณะนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ปลูกฝังมาตั้งแต่อดีตแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในยุคอดีตเราอาจจะยังไม่มีเกณฑ์หรือว่ามีมาตรฐานที่จะมาดู กระบวนการหรือผลของการดำเนินงานว่าเป็นอย่างไรก็ได้จังหวะของเกณฑ์มาตรฐานนะฮะเกณฑ์การประเมินนะฮะสำนักงานสีเขียวเราก็เลยเข้าไปสู่กระบวนการ ดำเนินการนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับอีกส่วนหนึ่งก็ความสำเร็จผมมองว่า กำลังหลักจริงๆก็คือฝ่ายอำนวยการนะครับที่พยายามที่จะดึงศักยภาพของฝ่ายอำนวยการนะครับเข้ามาทำงานร่วมกันนะครับมีการกำหนดในกลยุทธ์หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการทำในเชิงที่ใช้ งานเรื่องของโครงการเกี่ยวกับการที่ทำให้บุคลากรมีผลงานนะครับนำไปเสนอเวทีคุณภาพส่วนหนึ่งก็มาจากสำนักงานสีเขียวนะครับการกำหนด พี โอ อาร์ ร่วมกันนะครับขององค์กรนะฮะของฝ่ายฝ่ายอำนวยการที่จะทำให้การดำเนินงานสำนักงานสีเขียวเป็นไปทั้งองค์กรนะฮะอันนี้คือจุดเด่นสำคัญมากๆนะครับของ การดำเนินงานสำนักงานสีเขียวของคณะวิทยาการสื่อสารนะครับอันนี้ความท้าทายก็ยังมีอยู่นะครับเราก็แม้ว่าเราจะได้แพลตินัมนะฮะซึ่งเป็นระดับสูงสุดของมาตรฐานของสำนักงานสีเขียวก็ตามเนี่ยความท้าทายก็คือว่า เราจะทำอย่างไรที่จะทำให้ มันเกิด Impact ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในองค์กรของเรานะครับโดยเฉพาะการขยายไปสู่นักศึกษาให้มีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นโจทย์สำคัญแม้ว่าเราจะได้แพลตินัมแต่เราก็ยังคง มอง หาจุดที่เราจะต้องเดินหน้าต่อนะครับซึ่งปีนี้นะครับจากการที่ได้วิเคราะห์กับ หลายภาคส่วนนะครับในองค์กรเนี่ยก็พบว่าจะทำยังไงที่จะดึงการมีส่วนร่วมของนักศึกษานะครับบูรณาการนะสำนักงานสีเขียวไปสู่การเรียนการสอนในเรื่องของงานพัฒนานักศึกษาด้วยนะครับอันนี้เป็นโจทย์สำคัญซึ่งจริงๆแล้วเราก็ได้เริ่มมาตั้งแต่เมื่อ ช่วงเปิดเทอมที่ผ่านมาตั้งแต่การปลูกฝังเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะฮะให้แก่นักศึกษาปีหนึ่งนะครับที่เข้ามาโดยมีการจัดกิจกรรมจัดโครงการที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ในช่วงต้นเทอมเราก็ได้มีการเชิญชวนนะฮะอาจารย์ผู้สอนนะฮะให้นำโจทย์เกี่ยวกับสำนักงานสีเขียวนะฮะไปเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็อยากจะขยายองค์ความรู้นะฮะที่เกิดขึ้นนะฮะของสำนักงานสีเขียวนะครับอยากจะขยายไปสู่องค์กรภายนอกนะฮะเราก็มีแผนว่าจะทำอย่างไรที่จะเชิญชวนนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สนใจนะฮะการจะใช้เกณฑ์มาตรฐานของสำนักงานสีเขียวมาพัฒนาองค์กรนะฮะเราก็จะ มีการเชิญหน่วยงานต่างๆเหล่านี้มาเรียนรู้ที่คณะวิทยาการสื่อสารแล้วเราอยากจะเป็นพี่เลี้ยงให้แก่องค์กรที่สนใจในการดำเนินงานสำนักงานสีเขียวนะฮะนี่คือสิ่งที่เราคิดว่าจะเกิด Impact ในอนาคตนะฮะใน ระยะที่เราต้องการขยายความรู้องค์ความรู้ที่เราทำมาตั้งแต่ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาสู่หน่วยงานภายนอกนะครับผม
ในช่วงท้ายอยากให้ทั้งสี่ท่านและทั้งสามท่านได้ฝากอะไรเพิ่มเติมสำหรับแนวทางที่จะเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่ทำอยู่แล้วทำต่อนะอย่างต่อเนื่องอย่าเพิ่งแผ่วอย่าเพิ่งเออเดี๋ยววันนี้ทำเดี๋ยวพรุ่งนี้ขี้เกียจแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในส่วนของคนที่กำลังเริ่มต้น
คณะวิการศึกษาเนี่ยก็เป็นคณะเล็กๆเรามีบุคลากรไม่มากเรามาเรามาไกลมากที่ได้รับระดับแพลทินัมเนี่ยจึงจึงจึงอยากจะบอกว่าไม่ยากเลยที่ที่ไหนๆที่
อืม อืม ค่ะ
กำลังกังวลหรือลังเลที่จะเข้ามาทำสำนักงานสีเขียวที่ว่าจะทำได้ไหมก็
ค่ะ อืม
เรามีกันแค่นี้องค์ความรู้เราก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเราสามารถไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องใหญ่ๆได้เราแค่ปรับปรุงเรื่องเล็กๆในที่ทำงานของเรามี
อืม ค่ะ
ใจที่อยากจะ ช่วยให้โลกเราดีขึ้นแค่นี้เราก็
อ่า
สามารถเริ่มต้นได้ฮะคณะวิการสื่อสารก็แอบ หวังว่าเออ
ค่ะ
เราจะมีโอกาสได้ เป็นพี่เลี้ยงหรือให้คำปรึกษากับคณะต่างๆที่อยากจะเข้ามาร่วมครับก็ก็เชิญชวนครับ
ค่ะ อ่า ใช่ อ่า อ่าก็คณะไหนสนใจก็มาติดต่อประสานงานได้เลยที่คณะวิทยาการสื่อสารค่ะ
ค่ะสำหรับพี่ก็ คือ อาจจะมองดูว่ามันมันมันดูยากตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหมคะก็คือบางทีอ่ะมันต้องปรับพฤติกรรมของเราแต่เนี่ยพอพอเริ่มทำแล้วเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราจะเห็นถึงความสิ่งที่เราได้จากการทำเอ่อตอนแรกก็จะเป็นเรื่องของการจัดการขยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อาจจะมองดูว่ามันยากแต่เมื่อทำแล้วเนี่ยค่ะมันจะดูว่า
อืม
เออมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยมันเราเราจะมองไกลๆอะเนาะว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งอาจจะเป็นกำลังเล็กๆที่จะช่วย
อืม ค่ะ
เอ่อดูแลโลกเรานะคะดูแลโลกเราให้ให้อยู่มีมีความน่าอยู่ขึ้น
ค่ะ
มีมีอะไรให้ลูกหลานนะคะ
ค่ะ
ก็ก็ก็จะขอจะขอเชิญชวนนะคะว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันมองถ้าเกิดเรามองเป็นเกณฑ์นะคะอาจจะมองว่าเกณฑ์เนี่ยค่ะมันทำยากแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราปรับที่เราเนี่ยค่ะพฤติกรรมต่างๆที่เราเคยทำในชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะมันจะมองดูแล้วว่าเออมันไม่ยากเลยเพียงแต่เราแค่ปรับพอปรับได้แล้วเนี่ยค่ะแล้วเราก็ไปทำตามเกณฑ์เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นโฟลว์ของมันมันจะเหมือนกับเหมือนกับเราไม่ได้ถูกบังคับนะคะแต่เราปรับที่เราก่อนนะคะ
อืม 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 ค่ะอา ค่ะ อืม
มันก็จะทำให้เราทำได้ค่ะ
อืม เชิญน้องเค
ครับในส่วนของผมนะครับก็สำหรับคณะวิการสื่อสารเนี่ยในการทำ Green Office ของเราเนี่ยเราไม่ได้ตั้งเป้าไว้ว่า ทำเพื่อให้ได้ตามเกณฑ์หรือว่าทำเพื่อให้ได้ได้รางวัลนะครับ
อ่า ค่ะ
สิ่งที่เราทำเนี่ยคือเราเราทำเพราะว่าให้มันเป็นชีวิตของเราให้มันเป็นการดำเนินงานของเรานะครับ
อืม
ฝากถึงส่วนงานองค์กรไหนก็แล้วแต่นะครับเราอย่าทำเพื่อให้มันได้รางวัลว่าหน่วยงานของฉันจะต้องได้ทองหน่วยงานของฉันจะต้องได้แพลตินัม
อืม ค่ะ
คุณได้เหรียญทองแดงก็ได้แต่ว่าถ้าชีวิตและวิถีชีวิตของคุณมันเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ได้แบบว่าเออถ้าจะตรวจแล้วฉันจะต้องทำแบบนี้แบบนี้นะเพื่อให้ได้ผ่านแต่ในวิถีชีวิตการทำงานของคุณไม่ได้เป็นแบบนั้นมันมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ถ้าเราทำแล้ว
อืม ค่ะ อืม อืม
องค์กรของเราเป็นแบบนั้นจริงๆอย่างนี้นะครับผมว่ามันจะเป็นอะไรที่ยั่งยืนมากกว่าครับ
อืม
ก็ฝากถึงความยั่งยืนนะครับ ถ้าใครอยากจะมาทำในเรื่องของ Green Office แล้วก็อย่างที่คุณอุสมานพี่พิมพ์ชนกได้แจ้งไว้นะครับว่าคณะวิชาการสื่อสารของเรานะครับ
ค่ะ
ยินดีนะครับจะไปร่วมจับมือกันไปในเรื่องของสำนักงานสีเขียวนะครับ
ค่ะ อ่า
จะไปเป็นพี่เลี้ยงจะไปเป็นที่ปรึกษาหรือจะเข้ามานั่งพูดคุยกันกับเราก็ได้นะครับ
ค่ะ อ่า
ศูนย์เจ็ดสาม สามสี่เก้า หกเก้าสองนะครับเบอร์โทรของคณะวิชาการสื่อสารครับ
ค่ะ อ่า ติดต่อประสานงานมาได้เลยนะคะก็ต้องขอบคุณท่านคณบดีด้วยค่ะ
ครับผม
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพีรการไข่นุ่นนาน แล้วก็ทีมบริหารนะคะ ตลอดจนทางบุคลากรทีมอำนวยการสำนักงานนะคะ ทีมนักศึกษาด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นพลังสำคัญเลยในการร่วมกันขับเคลื่อนที่ทำให้คณะวิทยาการสื่อสารนะคะ ก้าวมาถึงจุดนี้ที่ระดับแพลทินัมนี่นะคะ ที่จะสามารถเป็นต้นแบบแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงที่จะช่วยแนะนำนะคะ หรือว่าช่วยให้คำปรึกษาได้สำหรับหน่วยงานคณะที่สนใจที่จะเข้ามาขับเคลื่อนกันแบบแบบเห็นเป้าหมายชัดเจนนะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่น้องเคบอกว่าชอบที่บอกว่าถ้าเราทำไม่ได้หวังแค่รางวัลเนี่ย แต่ว่าทำเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราเห็นประโยชน์ แล้วก็มันเป็นความสุขขององค์กร อันนี้คิดว่ารางวัลไหนก็ให้ไม่ได้
เพราะประโยชน์มัน Green Office มันคือการปรับพื้นที่การทำงานให้มันเหมาะสมกับชีวิตการทำงาน
ใช่ทำงานแล้วมีความสุข อ่า
ซึ่งเราเป็นคนที่อยู่ในที่ทำงานอยู่แล้วประโยชน์ก่อนที่จะไปถึงโลกก่อนที่จะไปถึงสังคม
ใช่ อ่าตัวเราที่ได้รับก่อนอ่าอันนี้คือประโยชน์ที่เห็นในเชิงประจักษ์อย่างแท้จริงนะคะ
ถึงกับเราก่อนนะครับถึงกับตัวเราก่อนครับใช่ครับ ครับ
ความสุขในที่ทำงาน เชื่อว่าทุกที่ก็ต้องการความสุขในการทำงานและการ create สร้างสรรค์งานใหม่ๆ อะไรมันก็จะตามมาโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้รายการที่นี่มอค่ะ ก็ขอบพระคุณคณะวิทยาการสื่อสารมอปัตตานีด้วย ขอบคุณคุณอุสมานนะคะ คุณพิมพ์ชนก แล้วก็คุณทวีศักดิ์หรือว่าน้องเคด้วยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเรา แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจสำหรับหน่วยงานคณะต่างๆ ที่จะร่วมขับเคลื่อนสำหรับเรื่องของ Green Office นะคะ ในภารกิจสำคัญของมหาวิทยาลัยของเราร่วมกันต่อไปนะคะ วันนี้ขอบพระคุณทั้งสามท่านมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ กลับมาพบกับรายการที่นี่มอได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้ดิฉัน PATCHARA YINGDAMNUN พร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีและขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ